สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเด็ดสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น4สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลักพันรางวัลที่1หลัก10รางวัลที่3บวกหลัก10รางวัลที่2หลักพันรางวัลที่3บวกหลักร้อยรางวัลที่3และหลักร้อยรางวัลที่2บวกหลักพันรางวัลที่3ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังของ3รางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้า เพื่อทำการหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น63คูณ92เท่ากับ5796 53คูณ50เท่ากับ2650และ77คูณ17เท่ากับ1309เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือ6 1 5 3 9 0 2และ7ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น6บวก2เท่ากับ8 0บวก5เท่ากับ5 1บวก3เท่ากับ4และ6บวก1เท่ากับ7ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจับคู่ชุดให้นะคะก็จะได้เป็น5796 2650 1309 8547 6777 6416และ4392ค่ะ ในสูตรนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด3รางวัลใหญ่ๆเลยนะคะที่เข้าเต็มๆนั่นคือ8547 6416และ4392ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เข้าก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยนะคะเน้นย้ำอีกรอบนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะเอาละค่ะเราก็มาทำการคำนวณเต็งสูตรเด็ดให้ก่อนออกหวยมาเลในงวดที่24สิงหาคม2565ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็น64คูณ16เท่ากับ1024 85คูณ47เท่ากับ 3995 และ 43 คูณ 92 เท่ากับ 3956 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือ 2 1 3 5 9 4 0 และ 6 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะที่เราได้ก็จะได้เป็น 4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 บวก 9 เท่ากับ 14 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 ค่ะ 3 บวก 9 เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ และ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 เช่นเดียวกัน ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ ตัวเลขคู่ชุดในงวดที่ 24 สิงหาคม เลขเด็ดให้ฟรีหวยมาเลที่เราได้นะคะ ก็จะให้แนวทางไปนั่นคือ 1024 3995 3956 2135 9406 5422 2195 และ 2456 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังเลขเน้นชัวร์แนวทางแม่นๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย